เราทุกคนเนี่ยต่างกลัวซอมบี้คิดว่าซอมบี้เนี่ยอันตราย และมักไม่อยากจะอยู่ใกล้ และทุกคนเคยคิดไหมครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเนี่ยใช้ชีวิตเป็นซอมบี้ 24 ชั่วโมง ที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดนี้เนี่ยผมแค่กลัวทุกคนจะรังเกียจผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมติดเชื้อและกลายเป็นซอมบี้ เฮ้ย ทำไม มือเราแดงขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเรากันเนี่ย นี่เราอยู่ที่ไหนอะอ๋อ เราจำได้แล้วก่อนหน้านี้เราเดินเข้ามาที่นี่แล้วเราก็โดนซอมบี้กลุ่มหนึ่งมันไล่กัดเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเรากลายเป็นซอมบี้แล้วเจ๋ง เฮ้ยก็ได้อยู่นะมันก็ไม่ได้ขยับแยกขนาดนั้นเป็นซอมบี้มันก็ดีอยู่เยอะเยอะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ เปิดให้ผมหน่อยได้ไหม นี่เราอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วผมสงสัยว่าซอมบี้เขาเดินกันยังไงวะเราต้องฝึกเดินกันก่อนนะทุกคนอย่าเก๊งอย่าเก๊งนะเดินอย่างนี้ฮึดฮึบเดินตรงตรงฮึบซ้ายขวาซ้ายฮึบซ้ายขวาซ้าย ทำไมมันดูแปลกๆวะเดินอย่างนี้ ช่วยด้วยเฮ้ยเริ่มน่ากลัวแล้วนะ ขอกินเลือดหน่อย ช่วยด้วย มันจะดูน่ากลัวไปหรือเปล่าวะแต่ว่าถ้าเกิดจิตวิญญาณเราเป็นคนอยู่แต่ร่างกายเราเป็นซอมบี้สมมุติเราอยากลองฮิปฮอป เราโยให้เราก็ซอมบี้เรามาอยากเป็นมิตรแล้วเรามาชิดใกล้กันไหม ที่มีเคยเล่นกับผมไหมอะ <laughs> โอ้ยถ้าใครไม่เห็นผมสภาพนี้จะคิดยังไงเนาะนี่เนาะ อยู่ดีๆก็ติดเชื้อซอมบี้ซะงั้นเลย ว่าแต่เป็นซอมบี้แล้วมันโดนแดดได้ไหมวะเฮ้ยจิ๊บปุ๊บจิ๊บปุ๊บอะจิ๊บปุ๊บอะจิ๊บจิ๊บ ไอ้จิ๊บจิ๊บ ไอ้จิ๊บลองจิ้มดูดิเอ้ยซุปเฮ้ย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 จิ๊บ เฮ้ยก็ได้อยู่นะเว้ยมือก็ไม่ได้เป็นไรเฮ้ย เฮ้ยจิ๊บเย้ซอมบี้แม่งโดนแดดได้นี่หว่า ว่าไงเพื่อนพี่เป็นซอมบี้แต่ดูแข็งแรงดีไหมจ๊ะฮิฮิ และก่อนที่เราจะไปเป็นซอมบี้กันต่อนะครับทุกคนผมมีเกมเกมหนึ่งนะครับสำหรับนักผจญภัยที่อยากจะผจญภัยแต่ไม่อยากไปข้างนอกนั่นก็คือเกม Genshin Impact เป็นเกมที่เริ่มเล่นตอนไหนก็ได้นะครับและที่สำคัญไม่ต้องแข่งกับใครนะไม่ต้องกังวลว่าจะเล่นไม่ทันนะครับเพราะว่ามีเนื้อเรื่องและ quest ต่างๆรอให้ผู้เล่นเนี่ยได้ไปผจญภัยมีตัวละครเนี่ยออกใหม่มากมายมีกิจกรรมแจกของและเกมมีอัปเดต patch เรื่อยๆนะครับเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราจะสนุกไปกับธาตุทั้ง7คือมันมีหลากหลายธาตุมาให้เราได้เลือกเล่นนะครับและที่สำคัญคือ มี quest เนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวละคร NPC แต่ละตัวของเกมได้มากขึ้นทั้งนิสัยใจคอประวัติความเป็นมาต่างๆ แล้วเราก็ยังได้ช่วยเหลือชาวเมือง ไปพร้อมๆกับตามหาฝาแฝดของเราที่หายไปนะครับ ภาพสวยมาก แล้วก็มีเรื่องราวนะครับ น่าสนใจน่าติดตามตัวละครก็ออกแบบมาโคตรดี ผู้เล่นเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้แบบชวนกันไปตีบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีระบบจัดทีมนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นหลายตัวละครได้พร้อมกันด้วย แล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับอาทิเช่น การน้ำชาทำอาหารตกปลาว่ายน้ำหรือว่าล่อนเวหา แต่ถ้าเกิดใครที่แบบชอบปริศนาหน่อยนะครับมี puzzle ซ่อนอยู่มากมายให้ผู้เล่นได้ค่อยๆ แก้ปริศนานะครับเพลินๆไปนะครับระหว่างสำรวจแผนที่ต่างๆ มีการพากย์เสียงเหมือนพวกอนิเมะนะครับแบบคุณภาพสูง มี4ภาษาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะครับระบบภาษาภายในเกมเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆ แม้แต่ภาษาไทยก็มีทำให้คุณเนี่ยสามารถเข้าใจในเรื่องระบบต่างๆ ได้ฮันแน่พูดมาขนาดนี้อยากจะเล่นแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนสามารถไปเล่นในระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับก็คือเล่นผ่านมือถือได้เลย เล่นผ่าน iPad ก็ได้ เพราะว่าภาพมันสวยมากคุณจะเห็นชัดมาก รีบไปดาวน์โหลดใต้ description อย่างด่วนเลยนะครับ Genshin Impact ฝากด้วยนะจ๊ะ
จริงๆ ซอมบี้ก็อยากมีเพื่อนนะ แต่ว่าซอมบี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มีคนมาคบกับซอมบี้ แค่เดินยังไม่ตรงเลย บวกกับหน้าตาของซอมบี้ตอนนี้ ดูยังไงก็ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อน โอ้ผมคิดออกแล้วทุกคน ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เขาดูแลประเทศนี้เป็นแอดมินนี่หว่า ผมขอว่าไปหาเขานิดนึงนะ เขาน่าจะอยากเป็นเพื่อนกับผม เขาชื่อทันเดอร์นะ ทันเดอร์ ทันเดอร์เพื่อนรักหันมาดูหน้าเราสิ นายจำเราได้ไหมเพื่อน ทำไมนายนิ่งอ่ะ นายไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราเหรอ โอเคถ้านายไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรางั้น นายก็ตายซะ เฮ้ย ผมอยากเป็นเพื่อนกับพวกนั้นจังเลยที่อยู่บนรถอ่ะ ผมทำไงดีเขาจะกลัวผมไหมฮึบ ฮึบ เราจะลองกันดู เราต้องมีเพื่อนให้ได้นะ เพื่อน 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 เพื่อนจ๋า เพื่อนเพื่อนเอ้ยต่อยเราเลยเราโหเป็นเพื่อน เพื่อน จะตายแล้วเราจะตายแล้ว เอ้ยไม่ทำไมไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราเหรอ งั้นถ้ามันไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเราขนาดนั้น ก็ฆ่ามันให้หมดประเทศไปเลย ข้าจะฆ่าพวกเจ้า ข้าจะฆ่าพวกเจ้า
ไม่นะ
ข้าจะฆ่าพวกเจ้า ข้าจะดูดเลือดเจ้า
เดี๋ยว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  ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ข้าจะดูดให้หมดเลยข้าจะดูดเจ้า
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ข้าจะดูดเลือดเจ้าใต้แสงจันทร์
เริ่มไม่ใช่แล้วนะ
เจ้าเป็นพวกเดียวกับข้าแล้ว
เจ้ากลายเป็นซอมบี้เหมือนข้าแล้วข้าจะฆ่าเจ้า ข้าจะฆ่าเจ้า โอ้ตำรวจโอ้ยตำรวจเยอะเลย ซอมบี้ถูกใจ ซอมบี้อยากเล่นกับตำรวจ นี่ อุ้ย ซอมบี้จกปูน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 เฮ้ยตำรวจมา ตำรวจมา ตำรวจมา เฮ้ย
เฮ้ยซอมบี้จกปูน
ซอมบี้จกปูนตำรวจอยากเล่นกับซอมบี้ไหม
ซอมบี้
ซอมบี้ได้ปูนซอมบี้ได้ปูนแล้วคุณตำรวจหนีตำรวจ ฮึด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  ซอมบี้หนีตำรวจ ซอมบี้หนีรอด ตำรวจยิงไม่โดนซอมบี้ตำรวจมาเยอะพี่โดนจับซอมบี้เก่ง
ระวังโดนกัด
โอเคจับผมเลย เศร้าอ่ะ
<laughs>
อุ้ย
ติดเชื้อกำลังติดเชื้อ
ขอให้โชคดีครับคุณซอมบี้
bye bye
บายบาย
bye bye เฮ้ยดูกูก็กัดมึงหรอกถ่ายรูปมาเลย เฮ้ยถ่ายดีๆหล่อๆไหมหล่อไหมเอ้ยเชื่ออาเจ อาโจ
เขาโหวตว่าหาแท็กซี่ไปส่งจีเหล็กซอมบี้จังก็เลยตอบว่าอยู่ตรงไหนครับเขาบอกว่าอยู่แลนเหลืองนะครับทุกคน
เฮ้ยมารับแล้ว
เอ้ย
เอ้ามีผู้ชายมาก่อนได้ยังไง
สวัสดี ไปครับไป
ไปแล้วนะ
ปิ้ว
จะไปไหน
หนูจะไปจีเรกอะมารถหนูอยู่จีเรกอะหนูต้องมาที่จีเรกอะคุณอาคม
เล ยมาจีกับพี่ดีไหมพี่พาไปจ
จีเรกก็พีอแล้วไหม
นะ ไปจีเหล็กนะไม่ไปจีกันนะโอ้นี่ไง
นั่นเลยจีเรก
โอเค
เฮ้ยขอบคุณนะบายครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
ไหน
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะไม่ต้องกอดคอขนาดนี้ก็ได้หายใจไม่ออก
<laughs>
เอาละประชาชนทั้งหลาย
อารมณ์จับเจอ
เรามาแย่ง airdrop กันเถอะจงตีกัน
ไม่ได้
เอาเลยแทงกันเยี่ยมสวยแทงแรงกว่านั้นโอ้โหแทงไปเร็วใส่ปุ้ย เฮ้ยเชียบปิ้ว
อุ้ยวงบีบเร็วจังวะ
ยังไม่ตายเป็นลูกผู้ชายต้องลุกขึ้นมา When I say hey you say ho hey อ้าวไม่โฮล่ะ When I say hey you say ho hey ho hey ho ขอเสียงผู้บ่าวผมขาวหน่อยเย็ดโยโคตรเจ๋งเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย airdrop นี้เป็นของใครอ้า
เจโด เก็บมักฉลามไว้ทรงตึงได้ แน่ถอดเสื้อด้วย
1-1เป่าน้อง
พี่ซอมบี้ ที่ไหนล่ะ ranking ว้าว
กดเข้า ranking ใส่กันเลยดีกว่า
เฮ้ยกด ranking แล้วมึงเจอใครวะ ฮันแน่ โอ๊ย แขนฉันแขนหันหลังให้หัวแข็งนะครับมันต้องมีชั้นเชิงมันต้องมีชั้นเชิงจังหวะนี้แหละ โอ้ยอุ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 ้ย
ใจเย็นหัวฟ้าใจเย็น ฉันแค้นหนักกว่าเดิมฉันจะไม่ไปไหนแล้วฉันจะฆ่ามันให้ได้
เอาใหม่ดีผมมีตั้งใจเล่นแล้วผมไม่เป็นซอมบี้แล้วเอางี้ผมจะมีหลักการในการเล่นให้กับทุกคนดูนะครับเวลา1-1ไม้แบบนี้นะครับเราต้องหาทิศร้อยก่อนหน้าผมหันไปทางไหนนั่นคือทิศร้อยของผมโอเคนี่ทิศร้อย โอเคนี่แหละจังหวะนี้แหละ โป้งเหน่งโป้งเหน่ง นี่ไง1-0นี่คือนั่นแหละ ตีครั้งหนึ่ง โพก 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 อะไรอะไรอะไรผมตีโคตรเยอะอะไรอะ อันแน่ทำท่าตามเหรอใครให้ทำท่าตาม ใครให้ทำท่าตามโป้งเน่งนั่นแหละแค่นั้นแหละชนะ อ้าวอาจจะขัดใจซอมบี้อะไรเก่งขนาดนั้นเดี๋ยวจัดให้ใหม่อีกรอบนึงแบบ single stroke โล ข้องใจเมื่อไหร่ก็ได้น้อง วันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่เป็นซอมบี้แล้วเป็นคนแล้ว มานี่ มาดีมาดีมาดีฮึบ โป้งเหน่งแค่นั้นแหละ1-0โอ้ยยังโป้งเหน่ง โป้งเหน่งอุ้ยอุ้ยจ้าอุ้ยอุ้ยโกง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 โป้งเหน่งเอ้าโป้งเหน่ง เดี๋ยวแปลงร่างก่อนไม่เป็นแล้วซอมบี้อ่ะ มาดิไม่เป็นแล้ว ของจริงเป็นอย่างเงี้ยครับวัยรุ่น boxing มันก็ วิ่งไปตรงๆออกขวา ตีตูดตีตูดตีตูด เหวี่ยงแบบดิจิ เหวี่ยงแบบ ดิจิตอล ระบบนี้เป็นระบบที่มันมากในประเทศ HI-END ของเรานะครับคือจับคู่แบบดีจัดเลยเดี๋ยวอันนี้ จังหวะดีจัดเฮ้ยตะกี้ผมว่าเขาแบบคาใจนะผมขออีกครั้งหนึ่งก่อนจบคลิปนะครับทุกคนรอบนี้จะเป็นรอบตัดสินนะครับว่าใครจะชนะ เน่ถอดเสื้อด้วย ยังให้เขาตีไปก่อน อ่ะยัง โอเค โกงเลยรอบสุดท้ายอมตะ <laughs> ตียังไงก็ไม่ตาย ตีผมยังไงก็ไม่ตายไม่ตายเลือดไม่ลดด้วยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย <laughs> ทุกคนครับและตอนนี้เนี่ยผมสุ่มมาเจอกับไอ้เจลโล่นะครับลูกน้องมือขวาของผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนเจลโล่นี่ถึงวันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามาอันแน่ ไม่ตีสักที ทำไมพี่ไม่ตีสักทีอ่ะ เอ้า <laughs> วิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนเราดิ วิ่งไปไหน วิ่งไปไหนวิ่งไปด้วย <laughs> ไปไหน เอ้ย โอ้ยเอาไว้ดูดันไม่เกรงใจใครเลยอ่ะ เฮ้ยจะจับ เออเลยเออสั ตะไคโวเออสัเออสั เออสั คนมาใหม่คนมาใหม่เจโล ทุกคนตอนนี้วัยรุ่นเลือดร้อนนะครับเราจะหยุดการเป็นซอมบี้ณเวลานี้เพราะว่าผมจะไปลงแรงต่อแล้วนะครับถ้าเกิดทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน